รายการ Japan อร่อยสุดๆนะครับ สัปดาห์นี้เราอยู่กันที่เมืองโอซาก้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปอัปเดตที่ Universal Studio Japan นะครับ ถือว่าเป็นสตูดิโอที่ใหญ่และดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะครับ และครั้งนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปอัปเดตกับโซนที่เปิดแห่งแรกในโลกเลยกับ Super Nintendo World นะครับ ไปย้อนรอยความสนุกวัยเด็กของพวกเรากันนะครับ กับเกม Mario นะครับ บอกได้เลยว่าน่าสนุกและน่าสนใจมากๆเลย และผมไม่พลาดอัปเดตของอร่อยประจำเมืองโอซาก้านะครับ เริ่มต้นกันด้วยร้านเทปันยากิชื่อดังที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองนี้นะครับ เทนกะเทปันยากินั่นเอง ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ตรงนี้แล้วที่ห้องอาหารเทนกะนะครับเทปันยากินะครับมื้อเที่ยงที่เราอยากแนะนำในวันนี้นะครับเป็นคอร์สที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นเทปันยากิและพิเศษด้วยนะครับมีทั้ง lobster แล้วก็จะมีเนื้อนะครับที่เป็น olive grill นะครับทุกคนจะได้รู้ว่าความแตกต่างของสองเนื้อนะครับเอามาเทียบกันว่ามันเป็นยังไงบ้างอันนึงเป็นซีฟู้ดอันนึงก็เป็นเนื้อนะครับเราชอบทั้งสองอย่างดังนั้นเนี่ยเราก็เลยกินคอร์สนี้เริ่มต้น แปดพันห้าร้อย เยนนะครับแต่ถ้าใครอยากได้คอร์สแบบนี้ที่เหมือนที่พวกเรากินนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เยนเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้คอร์สที่เราเลือกหน้าตาเป็นแบบไหนเข้ามาเลย ร้านเทนกะเทปันยากินะครับตั้งอยู่ที่โรงแรมฮิลตันโอซาก้านะครับมีจุดเด่นตรงคอร์สเทปันยากิที่เสิร์ฟด้วย wagyu olive oil นั่นเองนะครับเป็นเนื้อวัวที่กินผลมะกอกเป็นอาหารทำให้เนื้อฉ่ำและมีกลิ่นหอมละมุนมากๆเลยนะครับที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือราคาแค่เริ่มต้น แปดพัน กว่าเยนเท่านั้นถูกและดีจริงๆนะครับ
จานแรกมาเสิร์ฟแล้วนะคะเรียกว่าแบบเป็นครีมคอเก้ของปลาคอสอันนี้คือแบบน่ากินมากใช่ไหมพี่ปู
อืม เปิดครับ ใช่ครับก็มันหอมเลยนะดูแบบว่าดูลักษณะแบบมันเป็นครีมๆเลยแล้วงั้นเราก็ต้องลอง
อืม เชฟบอกว่าจานแรกเนี่ยเราอ่ะอย่าลืมที่จะจิ้มกับ tomato sauce แสดงว่าเป็นสูตรเด็ดของที่นี่แน่นอนเลยนะคะ
ครับ
อ่ะอย่าลองมาดูกันทุกคนดูก่อนนี่
นี่
ครีมคอเก้นะคะ ครีมเขาละมุนมากเลยนะคะ เนื้อปลาเนี่ยก็แบบว่ามีความนุ่มแต่
ออเดิร์ฟครีมคอกเกรนะครับอร่อยและถูกปากพวกเรามากเลยนะครับผมจะพาทุกคนไปชมลีลาการทำเทปันยากิของเชฟท่านนี้กันนะครับกับพระเอกในวันนี้เลยนะครับนั่นก็คือกุ้ง lobster นั่นเองนะครับการทำเทปันยากิของเชฟนะครับถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะครับแต่ละร้านแต่ละห้องอาหารเขาก็จะมีเทคนิคและการทำนะครับที่แตกต่างกันออกไปและครั้งนี้นะครับเพลินตาเพลินใจมากๆเลยเพราะว่ากลิ่นหอมของกุ้ง lobster เวลาโดนกระทะมันหอมและยั่วยวนที่สุดไปเลยนะครับเนื้อสัมผัสของกุ้ง lobster นะครับเด้งและสดมากๆเลยนะครับที่สำคัญเขามีมันกุ้งที่ฉ่ำและอร่อยด้วยทุกคนต้องมาลองกันนะครับ
เอา โอ โอเค
Thank you
thank you lobster จานที่สองของเรานะคะ มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคือกลิ่นนี้แบบใช่ไหมพี่ปูหอมแบบสุดๆไปเลยเนาะ
กลิ่นหอมมาก ใช่กลิ่นหอมเลยเนี่ยอือหือ
เนื้อนี่แบบว่าคือเด้งแล้วเด้งอีกบนกระทะเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นซอสตะไคร้ lemongrass ใช่ไหม แรกเข้าใจว่าซอสจะแบบมีความจี๊ดจ๊าดกว่านี้แต่ไม่เลยค่ะ มันออกจะละมุนละมุนมาก
และก็ถึงเวลานะครับเมนูเด็ดประจำคอร์สนี้เลยนะครับนั่นก็คือ olive wagyu นั่นเองเป็นเนื้อ wagyu ที่หาทานได้ยากมากเลยนะครับเพราะว่าเนื้อวัวนะครับเขาจะกินผลมะกอกแห้งเป็นอาหารนะครับทำให้รสสัมผัสของเนื้อ
เห็นไหม
wagyu ชนิดนี้แตกต่างจากเนื้อ
ทุกคน
wagyu อื่นๆทั่วๆไป
ตรงตรงหัวมันมีแบบว่ามีมันด้วยตรงนี้คือแอบมองว่าอยากกินมาก นอกจากห้องอาหารนะคะเทปันยากินะคะ ที่นี่ก็ยังมีหลายห้องอาหารใช่ไหมพี่ปูเราเคยถ่ายเป็นไคเซกิด้วยใช่ไหมก็เรียกว่าถ้าใครมาพักที่นี่ก็คือสามารถแบบว่า
ใช่
enjoy ที่นี่ได้ทุกครบทุกห้องอาหารเลยนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนไกล
เพราะจะมีความนุ่มละมุนและจุซซี่สุดๆไปเลยนะครับมันกำลังดีแต่ละลายในปากมีกลิ่นหอมที่สดชื่นทานชิ้นหนึ่งไม่พอนะครับอยากจะเหมาเป็นกิโลกันเลยทีเดียว
นี่นิดเดียว
เมื่อกี้พี่อ้อมชิมเพเลไปนะคะ นุ่มมากเด็ดมากรสเนื้อเข้มข้นมาก
ในเซตนี้นะครับก็ยังมีข้าวผัดคลุกเนื้อ wagyu ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับซุปมิโซะที่เข้มข้นนะครับรสชาติเข้ากันได้ดีมากเลยอร่อยอีกแล้วนะครับทุกคน
อืมเขาทำข้าวผัดแบบดีมาก มีมีรสชาติแบบกลมกล่อมเบาๆ ไม่ได้แบบโดดจัดเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มละมุน แล้วก็มีเห็ดมาทำให้แบบความนิ่มของเม็ดข้าวเนี่ยโดดเด่นยิ่งขึ้น พี่ปูชอบแน่เลยจานเนี้ย
ชอบมากมิโซะเขาเข้มนะ
และคอร์สนี้
อืม
คือแบบว่ามิโซะแดง
ก็มีของหวานปิดท้ายตามฤดูกาลด้วยนะครับเราได้ชิมผลไม้กับชีสเค้กที่สดชื่นถือว่าเป็นอะไรที่
อืม
คอร์สนี้นะครับเป็นมื้อเที่ยงเริ่มต้นราคาแค่
ลงตัวสุดๆไปเลยนะครับ
แปดพัน กว่าเยนเท่านั้นเองแต่ถ้าสมมุติอยากกินแบบพวกเราก็ประมาณหมื่นสี่พันห้าร้อย
ค่ะ อืม
เยนเพราะว่ามีล็อบสเตอร์ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ อืม ปกติแล้วนะคะ คอร์สเทปันยากิร้านข้างนอกอื่นๆน่ะ
อืม
มันก็คือราคาสูงอยู่แล้ว แต่นี่คือราคาดีมาก แปดพันห้าร้อย เยน แล้วนี่คือในโรงแรมระดับ ห้า ดาวฮิลตันโอซาก้านะคะ
ใช่
เรียกว่าคือมาพักแล้วก็มาชิมเถอะ หรือถ้าใครไม่ได้มาพัก ก็อยากให้มาชิมเพราะราคาดีมากจริงๆนะคะ เทนกะเทปันยากิค่ะ
อืม
แล้วผมจะพาทุกคนไปชมห้องนอนของฮิลตันโอซาก้านะครับวิวใจกลางเมืองที่แวดล้อมไปด้วยแหล่งสีสันและห้างต่างๆมากมายเลยนะครับออกจากสถานีรถไฟเพียง สิบเก้า ก็ถึงโรงแรมเลย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรมฮิลตันโอซาก้าแล้วนะครับเรากำลังเข้ามาแนะนำห้องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเรามาพักที่นี่แล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้นะครับพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราจะเพิ่มอัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะครับมาในห้องที่หรูหรากว่าเดิมนะครับห้องนี้เป็นห้องที่ชื่อว่า Executive Suite Room นะครับความกว้างก็คือ เก้าสิบ ตารางเลยนะครับทุกคนคือกว้างใหญ่มากๆและดูแบบว่า luxury ทุกอย่างตกแต่งด้วยแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะครับมี artist ญี่ปุ่นด้วยนะครับที่เข้ามาช่วยตกแต่ง decorate ในห้องนี้ให้ดูแบบว่าอลังการงานสร้างเข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วเข้ามาดูบรรยากาศในห้องนี้กันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจมีอุปกรณ์ตรงไหนอำนวยความสะดวกหรือเปล่าเดี๋ยวจะพาทัวร์นะครับเข้ามาเลยตรงนี้ ก็จะเป็นโซนที่ที่แบบว่าโอ้เหมาะมากๆเลยมีโต๊ะทำงานส่วนตัวนะครับเหมาะกับ businessman อย่างพวกเรานั่นเองนะครับก็คือมาพักที่นี่ก็จะได้ทำงานไปด้วยผ่อนคลายไปด้วยนะครับเพราะว่าวิวด้านหลังของผมนะครับคือตึกแบบว่าอยู่ท่ามกลางใจกลางเมืองเลยของอุเมดะนะครับทุกคนก็ดูเห็นเป็นวิวสีสันของกลางเมืองตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสบายมากๆเลยเพราะว่าตรงนี้นะครับแวดล้อมด้วยร้านอาหารนะครับแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็แวดล้อมไปด้วยนะครับรถไฟใต้ดินนะครับทุกอย่างเลยครบครันมากๆเลยนะครับถ้ามาพักที่นี่สะดวกสบายแน่นอนนะครับและโซนตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับคือมาเป็นครอบครัวก็อยู่ได้หลายคนเลยนะครับเพราะห้องเขากว้างๆจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนไปดูกันว่าห้องนอนน่านอนหรือเปล่าแล้ววิวดีไหมมามาดูกัน นี่เลยห้องนอนนะครับคือแยกชัดเจนมากๆเลยระหว่างห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับคือกว้างมากทุกคนเดินเข้ามานี่ผมให้ดูห้องน้ำ นี่เป็นโซนแห้งนะครับ มีแบบว่าวินโดว์มีกระจกนะครับบานใหญ่โอ้โหไว้ส่องสาวๆชอบแน่นอนนะครับแล้วนี่ก็เป็นโซนนะครับแยกเลยทำธุระส่วนตัวหรือว่าเราจะอาบน้ำแช่น้ำนะครับ ได้เลยนะครับไม่ต้องแย่งกันนะฮะ ห้องนอนวิวแบบนี้เลยทุกคนดูตึกข้างหลังผมเป็นตึกออฟฟิศที่ดูแบบว่ามีพลังมากๆเลยนะครับนี่ อยู่แบบว่าเขาจะทำห้องให้ดูเหมือนแบบลักษณะเป็นสไตล์ที่น่าจะมีฮวงจุ้ยนิดๆนะเพราะว่าดูด้านหลังก็ดูแบบเฮ้ยมันดู มีพลังวิวสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นมีร้านอาหารหลายร้านเลยที่เขาเลยเคยแนะนำนะครับด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคิตาชินจิที่ในโซนกินดื่มนะครับ เที่ยวย่านราตรีนะครับกลางคืนนะครับร้านอาหารสเต็กอะไรต่างๆมากมายเลยในย่านนี้เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตที่ย่านคิตาชินจิที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ สำหรับทุกคนที่จะมาพักห้องนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ห้องเนี่ยดู luxury มากด้วยถ้าใครสนใจนะครับในการที่จะมาพักโรงแรมฮิลตันโอซาก้านะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้และรับรองว่าราคาที่เรานำเสนอนะครับถูกแน่นอนมีส่วนลดโปรโมชั่นด้วยนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะพาทุกคนลงไปชิมอาหารเช้ากันนะครับก็คืออาหารเช้าของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเวอร์วังอลังการมากๆเป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยถ้าใครมาโอซาก้านะครับโรงแรมแห่งนี้นะเราอยากแนะนำนะฮิลตันโอซาก้านั่นเองแล้วเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้เช้าไป
ผมจะพาทุกคนไปชิมอาหารเช้าของโรงแรมฮิลตันโอซาก้ากันครับ รายอาหารเขาถือว่าครบมากๆเลย มีทั้งอาหารแบบตะวันตกและอาหารสไตล์ญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลย เลือกทานได้กันเลยนะครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงแรมฮิลตันโอซาก้าค่ะ และแน่นอนนะคะ
ใช่
เมื่อกี้พี่ปูพาไปตะลุยลายบุฟเฟ่อาหารเช้ามานะคะ เป็นไงบ้างคะพี่ปู
ได้เลยแน่นมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือห้อง Four Kitchen นะครับ มีอาหารที่แบบว่าแตกต่างกันสองสไตล์
อืม
อย่างของผมนี่คือจะเป็นแนวแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูน่ารักและดูสุขภาพดีมาก
สุดยอดมากมีนัตโตะที่แบบว่า โอ้โห
ใช
น่าทานมากๆเลยนะคะ
่ แล้วดูอื้อหือน่ากินสุดๆไปเลยของพี่อ้อมเป็นไง
ของพี่อ้อมเป็นสไตล์แบบ western นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าใครชอบสไตล์
อืม
western เนี่ย ก็คือจัดมาเต็มๆแบบพี่อ้อมได้เลยนะคะ ทั้งคาวทั้งหวานนี้มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ
โอ้โห เบเกอรี่เขาน่ากินมากเลยนะมีแบบว่าโดนัท
อืมใช่แล้ว
มีแบบว่าครัวซอง มี pastry เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่าอาหารเช้าที่นี่นั้นจะเด็ดแค่ไหนนะคะพี่เป็นอะไรคะ
ชิมกัน อันนี้ ผมกิน จริงๆเราก็ต้องกินนัตโตะนะ เพราะว่า
อ่า
มันคือสุขภาพดี
ใช่แล้วค่ะ คนญี่ปุ่นเขาทานนัตโตะทุกเช้านะคะทุกวัน
นี่ ยืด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 นี่เลย นี่
อืม
เอาอย่างงี้
โอ้โห เป็นไงบ้าง
อืม กลิ่นโกโก้เลย
กินโกโก้เลย ของพี่อ้อมนะคะ ไข่ค่ะ ตอนเช้านุ่มๆ อืม ฝั่งของญี่ปุ่นเขามีอะไรให้เล่นเยอะนะ มีแบบชาวามูชิมิไข่ตุ๋นมีอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็แบบ
อื ม
ไข่หวาน ไข่ออนเซ็นโอ้โหน่ากินมาก
อื้อหือ ขนมหวานเยอะมากจริงๆนะครับรายอาหารเขาคือใช้ได้เลยนะทุกคน ถ้าใครมาพักที่นี่นะ รับรองว่าต้องจุใจแน่นอนนะ
อือหื
อื้อหือเป็นไง
อ เดี๋ยวนี้ส้มใช่ไหม
เดนิส
อร่อยมาก
อือหือ
คือตัวแป้งเขาจะแบบว่า ร่วนๆกรอบๆแล้วก็ ไม่แข็งจนเกินไป นิ่มมี texture นะคะ
อืม
ตัวส้มก็คือแบบอร่อยหอมหวานเลยอุ้ยขนมหวานดี
ครับ นมหวานดีเพราะว่ามีเรียงรายเต็มไปหมดเลยทุกคน
<laughs>
ถ้ามาเนี่ยคือแบบว่าจุใจไม่ต้องไปกินขนมข้างนอก <laughs> เบเกอรี่ดีมาก เดี๋ยวขอตัวทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมีตะลุยโอซาก้า
ค่ะ ใช่แล้ว อันนี้คือเด็ดมากจริงๆค่ะ
กินต่อแล้วนะ บ๊ายบาย
และผมจะพาทุกคนไปสนุกกันต่อที่ Universal Studio Japan นะครับ เป็น theme park ที่ดีที่สุดในโลกเลยอย่าง Harry Potter และเปิดตัวที่แรกในโลกกับ Nintendo World นะครับ มีเครื่องเล่นที่เป็นแบบ Interactive มากมาย ตามพวกเราไปอัปเดตกันได้เลยนะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการเดินทางง่ายๆเลย พวกเราเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีนันไคนัมบะ Station นะครับ
อ่าเรากำลังขึ้นรถไฟนะครับ
และการไปเที่ยวยู เอส เจ ที่นี่ถ้าอยากครบๆนะครับ ผมขอแนะนำแบบเต็มอิ่มเลยต้องมาเที่ยวซื้อตั๋วแบบ สองวันนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาขึ้นรถไฟที่นันไคนัมบะ Station นะครับ เราจะเปลี่ยนที่ชินิมามิยะ แล้วก็นิชิกุโจเพื่อที่จะไป
อ่า
Universal City Station
อ่า
แล้วก็เดินถึงเลย
โอ้
เรานั่งกันแค่นี้
อ่า
เรา reserve ไว้
ปิดเหรอปิดขบวนเหรอ
ปิดขบวน
private อ่ะดูสิอ่ะดู
ไม่อยู่นะ
ดู
มีอยู่ไหมอุ้ย
เห็นไหมเอาอันนั้นไม่
ออกไปแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนนั่งอยู่จริงๆคนนึงไปไหนอะ
อันนั้นผู้สูงอายุเราให้เขานั่งได้
อันนั้นที่นั่งเขาเออ
เออเราปิดทั้งหมด
อันนั้นปิดขบวนนี่
มามิยะ
ที่มามิยะนะครับ
การนั่งรถไฟที่ญี่ปุ่นดูเหมือนจะซับซ้อนใช่ไหมล่ะครับ เพราะเส้นทางเขาครอบคลุมทั่วประเทศเลย แต่ว่าไม่ยาก เพราะเขาวางแผนมาเป็นระบบอย่างดี เพียงเราศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางนะครับ จะ search จาก Google Maps ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าควรซื้อ ไอ ซี card แบบเติมเงินนะครับ จะได้แตะเข้าแตะออกโดยไม่ต้องเสียเวลาหยอดเงิน เพียงเท่านี้ก็ลดขั้นตอนยุ่งยากไปได้เยอะเลยล่ะครับ หรือถ้าใครมีปัญหาติดขัดตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่หรือนายสถานีได้เลย ภาษาอังกฤษเขาพูดได้อยู่นะครับ
ตอนนี้นะคะพวกเรามาถึงที่สถานีนะคะนิชิคุโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นิชิกุโจ ใช่แล้ว อืมเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกสถานีหนึ่งนะครับ นั่งไปอีก สอง สถานีเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะไปลงที่ Universal City Station นะครับ
ว้าว มาแล้วมาแล้วพูดถึงรถไฟมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นคันนี้ไป คือรถไฟเขามาจอดแล้วแบบว่าให้คนรอขึ้นอ่ะ กว่าจะแบบมานานเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวเผื่อเวลานิดนึงนะคะ
อ่าใช่ เผื่อเวลาไว้หน่อย
รถไฟมาแล้
ไปแล้ว
เพื่อนๆควรเผื่อเวลา
ว
อ่า
การเดินทางไว้สักหน่อยนะครับ กับสถานีปลายทางยอดฮิตแบบนี้ คนเยอะจริงๆ
เดี๋ยวขึ้นไปนะคะแป๊บหนึ่งนะ ก็จะถึงทางเข้าแล้วนะคะ การเดินทางง่ายมากๆเลยอย่างที่พี่อ้อมบอกนะ อยู่โอซาก้านะคะ จากมุมไหนเนี่ยใช้ เจ อาร์ ก็มาถึงสถานีนี้หมดเลยนะ ตอนนี้นะคะพวกเรามาถึงกันที่ ยู เอส เจ โอ้โห เข้ามานี่ตื่นตาตื่นใจเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวพวกเราพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกัน
อืม
น้องไอซ์จะไปขี่อะไร
ไม่รู้ยูนิคอร์น
ขี่ยูนิคอร์น
มีนะยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นจริงเหรอไม่หรอกพี่ไอซ์ไปเต้นกับมินเนี่ยน
ไม่มีหรอกสายหวานสายหวานสายแบ๊วหรอ ไม่กับมินเนี่ยนก็นี่สินี่
เออ
มินเนี่ยน
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนเขาเตรียมตัวม
เนี่ย
แต่งเป็นมินเนี่ยนกัน
า ส่วนใครจะได้ขี่ Flying Dinosaur เดี๋ยวเราจะมาโอนอยออกกันนะคะ
อ่า
เออ เรามี attraction แบบว่าเป็น fast track ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เออเข้าไป
กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาสนุกเหมือนพวกเรานะคะ อย่าลืมนะคะ
อืม
จองผ่านทางแอปพลิเคชัน klook dot com นะคะ
ใช่แล้ว
โอ้โห จะมีวันให้เลือกแล้วก็ราคาดีมากๆเลยอ่า
ครับอืม
จะมีวันให้เลือกนะคะ เป็นวัน A วัน B วัน C วัน D แต่ละวันราคาไม่เท่ากัน
อืม ใช
มันก็จะ
่
อ๋อ
มีช่วงพีคช่วงถูกช่วงกลางช่วงแพงประมาณนั้นนะคะ
ใช่แล้ว อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราไม่ได้แค่เอาตั๋วผ่านเข้าไปเฉยๆ
เออ
ครั้งนี้เราพิเศษกว่าเดิมพิเศษ
อ่า
ใช่
ยังไงคะ
ยังไง
อ่า
ยังไงอ่ะ
เรา
เรายังไงดี
เราเล่นเครื่องเล่น
อ่าเล่นกันได้แล้วไง
ที่เราไม่ต้องต่อแถวเออ
โอ้โห
ไม่ต้องต่อแถว
ประทับใจมาก ถูกต้องแล้วค่ะ
เออ เราทำไง
เราซื้อแบบเป็น Fast Track โฟร์
อ่
Fast track
มานะคะ
า
เออ four attraction
ใช่แล้วค่ะเลือกได้สี่เครื่องเล่นนะคะ
เออ
ที่ไม่ต้องต่อแถว
อืม อ่า
โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเล่นอะไรบ้างนะคะไปพวกเราพร้อมแล้ว
อืม
ไปก่อนได้เล่นก่อนนะว้าย
เล่นแล้ว
ไป
ข้อดีของการซื้อตั๋ว ยู เอส เจ ล่วงหน้าจากทาง Klook แบบพวกเรานะครับ ก็คือเมื่อเวลาซื้อปุ๊บจะมี คิว อาร์ Code ส่งเข้ามาทันทีในมือถือเลยนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code จากมือถือผ่านเข้าเกตไปได้เลย
ไป
ไม่ต้องเสียเวลายุ่งยากในการต่อคิวซื้อตั๋วนะครับ
Welcome to
เราเดินเข้ามากันแล้วนะครับ เริ่มต้นกันที่โซนแรกอย่างฮอลลีวูดนะครับ ถ่ายรูปกับตัวละครได้เพลินๆเลยนะครับ สมจริงกันทุกคนเลย
My goodness!
มินเนี่ยน
She's so pretty. She's my idol. Oh, Thank you. She's my friend. We are best friends. We are. We can be best friends. Whoa! Thank you so much. Very much. Have a nice day.
That's good.
โอ้ยเครื่องเล่นแรกนะคะที่เราจะใช้นะคะ พาร์ทฟลอร์เข้าไปแบบเร็วๆเลย
อ่า
นั่นก็คือ Hollywood Dream พร้อมแล้วหรือยัง
ไปเลย
Let's go ค่ะ รถไฟเหาะเลย
พร้อมแล้ว พร้อมมาก ๆ เลย เลนนี้มันดีจริง ๆ
จบไปเรียบร้อยนะครับกับเครื่องเล่นแรก Hollywood Dream The Ride นะครับ ดูธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะมันตื่นเต้นและหวาดเสียวเหมือนกันนะ และพวกเราก็เดินไปต่อยังโซนน่ารักน่ารักอย่าง Wonderland นะครับ ที่มีเครื่องเล่นสุด cute อย่าง Snoopy นะครับ โซนนี้จะถูกใจน้องๆหนูๆเป็นพิเศษ และผมยังขอแนะนำนะครับ attraction ที่เหมาะกับครอบครัวตามไปชมกันครับ
Attraction ต่อไปนะคะ อันนี้เราแนะนำสำหรับครอบครั
ครอบครัวเล่นได้ทุกคน
ว เออ ตั้งแต่เด็กนะคะ ยันผู้สูงอายุเลย
เอ
เออ นั่นก็คือจอ
อ จอ
อยู่ด้านหลังเรานั่นเองนะคะ
อย่ากรีดนะ
ใครห้ามกลัวนะ ใครร้องจะตี
อันนี้อันนี้คือเขาบอกเลยใช่ไหมว่าได้ทุกคน
ไม่ได้บอกคิดเอง
คิดเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันอีกรอบดีกว่าว่าเล่นเสร็จแล้วเป็นยังไง
เออ
อ่ะ
เออไป
ทำแล้วใช้
ล่องเรือเฉย
ไปเร็ว
พาร์ทค่ะใช้พาร์ท
ใช้ pass เดี๋ยวโชว์ pass ให้ดูเรายังมี pass อยู่นะจ๊ะนี่ pass ยังอยู่ pass ยังอยู
ๆไม่ต้องต่อแถ่ วใช่ไหม
ไม่ต้องต่อแถวไปเลย
เฮ้ยนำหน้าได้ค่ะฝั่งนู้นเลย
ตัดหน้าจ้า จอ
มาแล้ว
อ่า
โอ้ยเล่นให้ทุกคนเลย
Okay, thank you. Very to get inside. Keep it up.
ข้อดีของการมีบัตรเบ่งหรือว่า Express Pass นะครับ คือเราจะได้สิทธิเล่นเครื่องเล่นแบบพิเศษนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอคิว หรือถ้าจะรอคิวนะครับ ก็สั้นมากๆ ถ้าเทียบกับการไม่มี Express Pass นะครับ บางเครื่องคนเยอะแบบเสียเวลาค่อนข้างวันกันเลยทีเดียว ไปครับ เราไปสนุกกับจอกันดีกว่า
ต่อไปนะคะ หลังจากเราชิลๆได้ไปแล้ว เราก็จะไปอะไรที่มันแบบ extreme มากยิ่งขึ้น
เออเสียวเลยแหละเนี้ย
ระดับพวกเราแล้วนะคะ ก็ต้องนี่เลยค่ะ ด้านหลัง Flying Dinosaur
Flying Dinosaur วันนี้ เล่นได้เลยนะ pass มี
เรามีพาร์ท
เดี๋ยวก่อน
ทำไม
และสำหรับใครที่ชอบดราม่าและความตื่นเต้นนะครับ
ทำใจ
ผมยกให้เครื่องนี้เลยนะครับ ที่สุดของ ยู เอส เจ ต้อง Flying Dinosaur แต่ว่าเทียบกันแล้วนะ ผมว่ามันก็พอๆกับ Hollywood Dream The Light นะ จะแตกต่างตรงที่มันตื่นเต้นกว่านิดนึงเท่านั้นเอง
โอ้ยชิว
หลังจากที่ใช้พลังงานในการกรี๊ดหวีดเสียงบน Flying Dinosaur เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็หิวกันเลยไปหาของอร่อยๆกินกันครับ
หิวนะคะก็เลยมาซื้ออันนี้เป็น beef pie ที่ร้านอ่าอะไรชูริโต้กันแรกก็คิดว่าคล้ายๆบูริโต้หรือเปล่าเดี๋ยวมาบีดูข้างในว่าเป็นยังไงนะ เพราะว่าเลือกเนี่ยที่เลือกเป็น beef แล้วก็ชีส เออเป็นแบบนี้อ๋อ โอเคอุ้ยมีชีสด้วยอันนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ยชีสเน้นชิมดีกว่าอุ้ย ชิ้นละหกร้อยเยนนะคะ อือหือ ชีสกับเนื้อ
ความสนุกกับยู
ร้อนอร่อยอ่ะ
เอส เจ ไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ และอย่างที่ผมบอกเลยถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบครบๆนะครับ ควรซื้อตั๋วแบบ สอง วันสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถมาถามกันได้ที่เพจ Facebook Japan อร่อยสุดๆนะครับ เรามีส่วนลดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จองในแอปพลิเคชัน Klook นะครับ และพิมพ์โปรโมโค้ด Japan อร่อยสุดๆนะครับ อย่าลืมนะ จองที่แอปพลิเคชันนี้เท่านั้น สัปดาห์หน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปสนุกกันต่อที่ ยู เอส เจ นะครับ ไปย้อนรอยวัยเด็กกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ และไปตะลุยด่านกับ Nintendo World นะครับ Mario Kart นั่นเอง และผมไม่พลาดนะครับ จะอัปเดตของอร่อยระดับ Michelin Star ที่โอซาก้านะครับ บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ
Japan อร่อยสุดๆ